มันดูไม่โดดไง ไอ้ม้าพร้อมกันหรือยัง
เสร็จกันหมดแล้วนะครับ
ฮะ
เสร็จกันหมดแล้วนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วก็ไปที่เตรียม
รอพี่สายนะครับพี่สายไม่มาเลย
ฮะ
เดี๋ยวพี่สายยังไม่มาเลยครับ
อ่าอ่าอ่า อะไรวะ เอ้า อ๋อตัวนี้ น้องน้ำตาลเดี๋ยวจะหา คอนี้น้ำตาลแพงสุดอ้าวอันนี้เหรอ อันนี้ตัวน้ำตาลนะเนี่ย อ้าวเหรอ น้ำตาลนี่นะใช่ไหม นี่เหรอตัวนี้แพงสุดเหรอ น้ำตาลนะ นี่น้ำตาล ใช่ป่ะไม่รู้สิ ที่จริงอ่ะนางอ่ะให้ดิฉันมาตัวอันหนึ่งแล้วป๋าอ้ำอ่ะแต่ว่าดิฉันทำหาย อุ้ยตัวสีเหลือง ดิฉันอยากได้สีฟ้าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่ดูคลิปใช่ใช่แม่เขาดูคลิปเมื่อกี้ คลิปไปซื้อทอง ก็ดูคลิปผัวเขา งงมาก นี่ไงได้แล้ว ดิฉันอยากได้ตัวสีฟ้านางน่ารักนี่ไงได้แล้วสมใจแล้วนี่นี่ตัวนี้น่ารักดิฉันว่าตัวนี้มันน่ารัก สวัสดีทุกคนนะคะใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้หนูได้นะ พี่แพรรี่คิดถึงพี่ฟอร์ดอีอีเนี่ยเอาลงหลุมไปสักทีเถอะรำคาญอีชาเนี่ยลงหลุมไปเถอะ ควรลงหลุมละหลายรอบแล้วมึงเนี่ยไม่ตื่นพวกไม่ตื่นก็ไปอยู่ในหลุม ไม่รู้จักกาลเทศะ ไปลงหลุมซะ เน่ เน่ ของแท้บอกว่า แกะให้หมดเลยไหนๆก็แกะละ อันนี้ตัวสีชมพู อันนี้ตัวสีชมพู เขาให้มาทุกคนเขาให้มาดิฉันไม่ได้ซื้อที่หมออ้ำเขาให้มา ให้มายกกล่องเลยงงมาก ใจดีเหลือเกิน ทุกวันนี้นางทำทำคลินิกไม่ค่อยได้กำไรแล้วเพราะนางแจกอาร์ตทอยนางแจกอาร์ตทอย เอฟ ซี ทุกคืนทุกวัน ดิฉันเอาตัวไหนห้อยดีทุกคนว่าดิฉันเอาตัวไหนห้อยดี ดิฉันเอาตัวไหนห้อยดี สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้ากับสีน้ำตาล มันจะเข้ากับกระเป๋าไหมเนี่ย ฟ้ากดหนึ่งน้ำตาลกดสองเดี๋ยวลองแกะตัวน้ำตาลดูก่อน ฟ้ากดหนึ่งน้ำตาลกดสอง โอ้โหโอ้โห กล้าเนาะ กล้าเนาะ แนะนำคนอื่นเก่งเนาะ เดี๋ยวแกะตัวน้ำตาลให้ดูก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ เอาของจริงให้ดูก่อน เฮ้ยแต่ตัวน้ำตาลนางน่ารักนะ มันจะได้มัน อ่ะ มันจะประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ฟ้ากดหนึ่งน้ำตาลกดสอง โอเค มึงเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วกันนะอีสีฟ้ามึง มึงแพ้ค่ะมึงแพ้โหวต มึงแพ้โหวตค่ะ ประชาชนได้เลือกแล้วประชาชนเขามีมติแล้วว่าเขาไม่เอามึง มึงไปอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน ประชาชนเขาไม่เลือกมึงค่ะจบ <laughs> ประชาชนเขาไม่เลือกมึงค่ะมึงไม่ได้ไปต่อค่ะมึงก็ไปอยู่ในกล่องก่อน พวกมึงไปอยู่ในกล่องกันเลยอยู่ในกล่องกันให้หมด ประชาชนเขาไม่เอา <laughs> ประชาชนเขาไม่เลือกมึงมึงไปอยู่กับคนอื่นเลย อืมสลับสลับการ์ดกันไปหมดช่างมันเถอะไปอยู่ในกล่อง ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปแล้วดิฉันก็มัวแต่เล่นไม่ได้เนี่ยดิฉันจะต้อง อันนี้เดี๋ยวเอาไว้แจกเขา มาดูก่อนว่าถ้ามันใส่มันจะสวยไหม เฮ้ยเก๋อยู่นะเก๋อยู่ โอเค ไปเลี้ยงชาบูเด็กๆค่ะ ไปเลี้ยงชาบูเด็กๆ ไปเลี้ยงชาบูลูกน้องก่อน ลูกน้องก็อยากกินชาบูกัน ตั้งแต่ปลาตั้งแต่หมื่นออเดอร์แล้วจำได้ไหมตอนนั้นน่ะนั่นแหละแล้วก็ยังไม่มีเวลาผัดนางไปผัดนางมา จนตอนเนี้ยออเดอร์ครบกำไรสวยมาก สามบาท กำไรสามบาท ขายได้นะคะเป็นทองคำแท้ค่ะ เป็นทองคำเก้าสิบหก กระเป๋าสวย เดี๋ยวพาไปกินโอ้ยปวดหลัง เดี๋ยวอาจจะเอาที่ไลฟ์ไปเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครบยัง เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยแค่นี้นะคะทุกคนที่ฉันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันแค่นี้นะคะไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกัน
เขามี ถามเขามีน้ำจิ้มเด็กไหม
เผ็ดเหรอ
ไม่แม็กอะไอ้อะไรอะมะกัน
เอาเปล่ามีกินมา
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะทุกคนทานชาบูกันค่ะ
เขามีน้ำจิ้มเด็กป่ะ น้ำน้ำจิ้มของเด็กอ่ะ
มีครับเป็นน้ำจิ้มงา เอาไหมครับ
อ่ากินเลย
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ
กินย้ายบอกอร่อย
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ชอบกินหัวปลาอร่อยมาก
ไว้ก่อน
หมูจีก็หมด
ใส่ไปเลยไหม
อืม นี่ของยังเยอะนะถึงมันของเยอะ
เอาบ้านไม่ไปใส่อะไร
อืม
เอาบ้านไปใส่อะไร
มันเด็กจิ้มจิ้ม
มากับพนักงานค่ะสิบแปดชีวิต พนักงานสิบแปดชีวิต เก๋ๆเลิศๆ คุณแพรรี่ไม่พูดถึงน้องเลยสงสารน้องชุติพรมึงต้องตื่นก่อนนะ มึงต้องตื่นก่อน มึงอะต้องตื่นให้มาก อืม อ่ะเป็น เอฟ ซี ควรเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักไม่ใช่เป็น เอฟ ซี ประเภทประสาทแดก มึงมันเป็น เอฟ ซี ประเภทปสด รู้ตัวไหม รู้ตัวไหม นะวันนี้กูก็เพิ่งเอาคลิปน้องไปลงมึงไม่ไปดูอ่ะ มันมีพวก เอฟ ซี ประเภทแบบมึงอ่ะเขาเรียก เอฟ ซี ปสด ไปดูค่ะเพิ่งเอาคลิปนางไปลงอยู่ในเพจอะไปดูเลย ไปดูค่ะ ไปดูก่อนก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะ อย่าปั่น ไปเรื่อยอ่ะ พี่อย่าไปเรื่อยพี่อย่าไปเรื่อยค่ะ พี่อย่าไปเรื่อยค่ะ อย่าเป็นสายปั่น <laughs> พี่อย่าสายปั่นนะครับ เอาน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยเติมน้ำจิ้มหน่อย
เอาของประกันไปก่อนประกันไม่กินเผ็ด
อืม ใช่ไม่ได้มีอะไรครับ กับลูกน้องค่ะสิบสิบแปดชีวิต อันนี้คุณพ่อคุณแม่ โต๊ะนู้นหลานสามคนหลานหมดเลย อันนี้ลูกน้อง เนี่ยครับเนี่ยบาร์เนี้ยทั้งหมดเลย บาร์เนี้ยทั้งหมดเลย ใช่หมดค่ะ แล้วก็นู้นอีกหนึ่งโต๊ะนู้นอีกสี่คน ใช่หมดเลยสิบแปดคนค่ะทั้งหมด สิบแปดคน ช่ำๆ สิบแปดคนช่ำๆ
มีฟองอยู่ตัว บอกว่ามีขาอยู่ตัว
น้ำฟองไม่ได้ไม่ได้
ฟอง
ไม่มันดีตรงที่กินร้อนๆนะคะ ชาบูชิค่ะ มันอร่อยตรงที่เรากินร้อนๆนะ